ตลาดฮ่องเต้จ้ะตลาดฮ่องเต้
ผักสดๆเลย
สามโลห้าสิบจ้า
อุ้ย
สดๆเลย
หัวเท่าไหร่ใหญ่ หัวละเศร้าบาท ป๊าดพี่น้องเอ้ยหัวละเศร้าบาท อย่าไปหาปลูกให้มันเมื่อยยาก
มาคุณพี่ดินแดนผักของหัวใหญ่
มีสูแนวผักค่ะ
สลัดแก้วมีนะคะสลัดแก้ว
เศร้าบาทเท่านั้นค่ะเศร้าบาท หัวจะไปหาปลูกให้มันเมื่อยยาก
เรื่องเลยค่ะเลือกเลย
เบิ่งแน่ เจ้าของสวนเพิ่นมาเองเลย
อันมันนั่นยี่สิบบาทอ่ะ
บ่ต้องอันนี้ปลูกปลูกโปกงามงาม
โอ้ใส่เพิ่มใส่เพิ่มแม่ เอาสิบห้าบาทพอ
หัวละยี่สิบบาทโคตรโคตรเนาะ
ใหญ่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 
หัวละยี่สิบบาทหัวถ้าตัดจ้าอยู่ให้หัวหมูเนา
กรอบๆทั้งนั้นได้นี่มันพ่อน้ำ เด้หัวก็ตัดบ่แม่
แม่น
เอาอะไรคะมะนาวโลห้าสิบจ้า อันนี้ยี่สิบบาทจ้านี่อ่อนๆมากใหม่ๆขายนะคุณพี่จ้าขายนี่หัวยาย
ขายซอยแม่ค้าก่อน
เอาแพงกัน
อันนี้คือกัน
ยี่สิบ
กระสอบละ
ยี่สิบบาท
หัวละยี่สิบบาทเบิ่งดูหัวกับหัวโพด ถุงละเท่าใดล่ะน่ะนางข้าวโพด
เขียวเท่าไหร่จ้าสามโลห้าสิบ
สามโลห้าสิบบาท
เขียวไม่ใช่เขียวจะจอยสิได้บ่ พี่เขียวกับบ่ได้อันบ่
อันนี้มีสูแนวผัก
จ้าจ้าจ้า แม่ค้าก็สวยๆจ้าขายผู้เดียว
แม่ค้าใจดีใจดีแม่ค้าคนสวย
ผัวกิน ผัวกินปลาทูตายจ้า
เฮ้ยผัว
เขียว ผัวกินปลาทูตาย
ผัวเพิ่นกินปลาทูตาย
เอาเท่าไหร่จ้าอันนี้ยี่สิบบาท
แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นมาผู้เดียวผัวเพิ่นบ่มี จักบาทจ้า
อันนี้ห้าสิบจ้าขอบคุณนะคะ
ห้าสิบบาท
เอายังไงยี่สิบจ้า
หัวละ ยี่สิบบาท
เอายังจ้าเอายัง
บรรยากาศตลาดแลงค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตลาดแลงค่ะหลังปีใหม่แล้วเก็บภาพบรรยากาศตลาดแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคึกคักคือเก่าค่ะพี่น้อง
เบิ่งคุณแม่ให้ผู้ขาไป
โอ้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 มาค่ะมามามา
อ๋อน้ำกันเต้นใส่ตาเราอันอันน้ำอยู่หันเรา
โอ้ สดสดเลยตัวนี้
ถ้าเอาน้ำอันนั้นมาแน่พอน้ำกิน
มาไปสาเอาบ่แม่ ปลาเจ้าของติไปสาอยู่หน้าติ โอ้ติบ้านเป็นปลาเจ้าของ ติ ภาพบรรยากาศตลาดแลงค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพบรรยากาศตลาดแลงยังคึกคักอยู่คือเก่าหลังจากปีใหม่แล้วอันนี้มันกระด้งหยังนอนนี่ซองเบิ่งก่อน
ปลา
บุ้ยปลาค่ะพี่น้อง ปลาปลาคอสดสดเลยมีแต่โตเอฟเอฟ อันนี้มกหยังละนางเนี่ย
มา
นี่มกปลาคอชุ่มนี่ละเนาะนี่บุ้ยพี่น้องเอ้ยปลาธรรมชาติ นี่แม่เรากำลังมัดถุงสิส่งลูกค้าบ่แม่ ส่งลูกค้า
ข้ายืนขาอยู่นี่ละ
<laughs> ลูกลูกค้ายืนถ่ายอยู่นี่แล้ว <laughs>
ข้าสาวป่าอยู่
เก็บภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อค่ะมาเด้อยังขายอยู่นะคะ
หลังจากปีใหม่แล้วค่ะ คนก็ยังหลายอยู่คือเก่าค่ะ ตลาดนี่ว่ามันคนบ่ขาดจักเที่ยคนหลายคัก
ที่นำมาเป็นยารักษาโรค
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปหาเบิ่งพุ่นเขาเจ้าญาติอีหยังกันวืนวันวืนวันอยู่พุ่น
อ่อน ซึ่งสกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิด มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองกันฟรีๆจะไม่เรียกร้องเงินทองใดๆนะคะ
ไปหาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
สำหรับคุณประโยชน์ของสมุนไพรข่าทองเถาเอ็นอ่อนใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอก
อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่าหมากผักหยังนี่
ฟกช้ำดำเขียวอาการปวดเมื่อยต่างๆ
หมากผักพองค่ะ เขาปากอ๋อปอกกินในมันบ่แม่
เช่น ปวดหลัง ปวดเอวปวดขาปวดตามข้อปวดหัวเข่าปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อและปวดกระดูก
เขาปอกกินในมันติ นี่ ผักพองว่าซั่น
มือบวม
เอฟซี ผู้ใดเคยกินแน่ค่ะนี่
เท้าบวมมือชาเท้าชา
นี่หมากผักพองคนน้ำพอง Channel ก็บ่เคยกินดอก
ปวดหัว
ข้าวโพดบักท่าน
มึนงงปวดต้นคอไซนัส
ว่าแม่นปอกกินในมัน
ภูมิแพ้ เส้นเลือดขอดทาแล้วดีนะคะหรือปวดตามกระเบนเหน็บ
ติ จักแล้วทางขอนแก่นบ่มีเนาะบ่เคยกิน
เจ็บกระดูกสันหลังกระดูกทับเส้น
บ่บ่
เส้นทับกระดูกเป็นต้น
บ่เคยกิน
เพราะฉะนั้น
บ่มีเด้แม่
เพื่อนพ่อค้าแม่ขาย
ก็สิมีอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันบ่มีคนนิยมกิน
บ้านใกล้เรือนเคียง ที่อยู่ในระบบกระแสเสียงนี้มีอาการดังกล่าว
อืม อืม
หยังมันแซ่บ
เชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์
ติ อันนี้เจ้าของสวนมาเองบ่แม่นี่
สมุนไพรข่าทองของเรานะคะมีให้ท่านทาฟรีๆ
อันนี้มัดละเท่าใดล่ะนี่ แม่มัดละสิบบาทจ้ะพี่น้องค่ะเจ้าของสวนเพิ่นมาเองเลย
ห้านาทีเห็นผล เห็นผลภายในห้านาที
สมพักยายเฒ่า
ปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมานนะคะ ถ้ามีอาการปวดอยู่อย่าไปทรมานอายาโรคามันไม่หายนะคะ
บรรยากาศตลาดนัด
เชิญมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์น้ำมันสมุนไพรข่าทองเถาเอ็นอ่อนของเรา
สิพาพี่น้องย่างกลับไปเบิ่งข้างใน
มีให้ท่านทาฟรีๆห้านาทีเห็นผล
หลังหลังจาก หลังจากปีใหม่แล้วคนก็ยังหลายคึกคักอยู่เก่า
บางคนลุกไม่ไหว นั่งก็โอย
อันนี้เป็นตลาดนากลางอยู่คือค่ะ
ลุกก็โอย มือกำไม่เข้า
เป็นตลาดนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะ
เท้าเหยียบไม่ออก ปวดตามข้อปวดต้นคอกำลังปวดอยู่เชิญแวะมาทาน้ำมันสมุนไพรข่าทองเถาเอ็นอ่อนที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของเรานะคะเรามีพนักงานทาให้ฟรีเวลาที่ท่านทาน้ำมันสมุนไพรข่าทองจะรู้สึกร้อนๆเพราะน้ำมันสมุนไพรข่าทองเถาเอ็นอ่อน
หมกปลาคอใหญ่
มีส่วนผสมของ
หมกปลาคออันนี้ไก่บ้านค่ะไก่บ้านตัวนี้
ใส่กับเป็ดแก้ว
อาการปวดเมื่อยจะทุเลาเบาบางลงไป อาการก็จะดีขึ้น โล่งสบายเชิญเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง
บรรยากาศตลาดแลง
บางคนปวดจนเดินไม่ไหว
มันมีละติไข่มดแดง เลยตัวบ่มีโทรศัพท์อยู่พี่ บรรยากาศตลาดแลง
เอายาออกก้อนไปอีอันนี้มันนั่งเอาอันนี้
พูดจะแท่งหุ่นละ เดินได้นะคะ ร้อยสี่สิบบาทนะ แมวยังค่ะ เมื่อเลยค่ะเมื่อจากจานนะมึงเมื่อ หายไงวะ หาลอยหาลอยเศร้าอ่ะลอยฟ้าจากเรื่องไหนค่ะ เอาหาเด็กค่ะ เจ็บตัวก่อนเมื่อนั้นนะ ไอ้คุยแต่ โตบ่หลาย สิบหกตัวบ่หลาย แต่มันมีคนไง เท่าไหร่เท่าไหร่ สี่สิบ ไปน้ำซูจังมืออยู่หรอก มาเนี่ยเด้อ มือสิมือสิพาไปน้องบัว พ่อไหนอยากไปก็อย่างนี้
ปลาครับผม
เกิดน้ำ
น้ำกระเทียม
บ่พ่อเงินบ่พ่อใส่แม่ ก็ซื้อเลขก่อนแน่เลขเบิดไปหา เงินเบิดเงินเบิดเงินเบิดแล้ว
จ้า
เบิดก็ใส่ข้างไว้ลูกสิไปหาหาเอาถามบ่หรอก
ข้างในยอด
บอกเป็นแต่สร้างแต่บ่มีสามหาบัด
เอาทอดทอด
ภาคนี่
ไปบ่สามคำนี่
ไปครับ
เฮ็ดหยังล่ะ
สามครั้งเมื่อกี้ไปใช้สัน
สามคำ สามคำเบิ่งหันเข้าบ้านเด้เข้าตั้งแต่มื้อ เข้าตั้งมื้อสิบห้าจบสิบห้าก็เข้าบ้านเลยหัวแต่สิมาเมื่อวานนี่ขายมาแต่ปีไก่ขายแต่ปีไก่นี่ปี
อ่าปีใหม่เนาะ
ขายแต่ปีไก่ปีนี้บ่ทันได้เริ่มอยู่หัวแต่สิเริ่มนี่
ปีปีนี้เขาจะสิขายขายจะปีไก่
ปีนี้ ปีนี้หัวแต่สิขายขายแต่ปีไก่นี่ เก็บภาพบรรยากาศตลาดแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ หลังจากปีใหม่แล้วก็ยังคึกคักอยู่คือเก่าค่ะ คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของ
ว่าเป็นตะโดนเนาะ
มาแต่ปีกายนี่ปีนี้หัวตัดสิมา คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะ